สวัสดีครับนี่คือทีวี 360 องศาเรื่องเด่นเย็นนี้กับผมธนินวัฒน์พัฒนาวิรคุณนะครับวันนี้เรามาติดตามนะครับพรุ่งนี้จะเป็นวันหยุดของคุณผู้ชมอากาศแต่ละภาคเป็นอย่างไรตรวจสอบพร้อมกันเลยครับ จากการติดตามความเปลี่ยนแปลงของอากาศมาอย่างต่อเนื่องของทีวี 360 องศาหยุดยาว 3 วันศุกร์เสาร์อาทิตย์นี้จะถือเป็นช่วงเวลาที่สภาพอากาศแต่ละภาคนั้นสดใสเหมาะแก่การพาพ่อเที่ยวเป็นอย่างยิ่งเลยครับดูภาพรวมอากาศหยุด 3 วันผ่านกราฟิกข้อมูลอากาศข้อมูลข่าว 3 นะครับศุกร์เสาร์อาทิตย์นี้ความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นจากจีนจะปกคลุมประเทศไทยตอนบนด้วยกำลังที่ค่อนข้างแรงผลที่จะเกิดขึ้นตามมาก็คือประเทศไทยตอนบนนั้นจะมีอากาศที่เย็นและมีฝนได้บางแห่งนะครับขณะที่ลมมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือมีกำลังปานกลางภาคใต้จะมีฝนแต่เป็นฝนไม่หนักและตกกระจายไม่กระจุกตัวรุนแรงในพื้นที่ใดพื้นที่หนึ่งนะครับดังนั้นภาคเหนืออุณหภูมิต่ำสุด 16 ถึง 22 องศากลางวันร้อน 29 ถึง 33 องศานะครับระวังนะครับพื้นที่ต่อไปนะครับเป็นพื้นที่หมอกหนาก็คือเชียงรายเชียงใหม่แม่ฮ่องสอนลำปางและแพร่ครับภาคอีสานศุกร์เสาร์อาทิตย์นี้ยังหนาวเย็นต่อเนื่องพื้นราบที่เลยจะต่ำสุดนะครับ 16 องศายอดภูเรือภูกระดึงนั้น 7-8 องศากลางวันร้อนเช่นกันครับ 30-32 องศาส่วนตอนล่างของภาคมีฝนเล็กน้อยได้ด้วยนะครับภาคกลางอากาศเย็นต่ำสุด 21-24 องศากลางวันร้อน 32-34 องศาจะมีฝนกวนใจทางตอนล่างของภาคได้เช่นกันนะครับ 10-20% ของพื้นที่และจะตกแค่ช่วงเย็นๆวันพรุ่งนี้อีกวันส่วนกรุงเทพปริมณฑลและภาคตะวันออกนั้นอากาศก็มีลักษณะเดียวกันก็คือยังไม่เย็นในตอนเช้าแบบคนอื่นเขานะครับต่ำสุด 22-24 องศากลางวันร้อน 31-34 องศาและฝนพรุ่งนี้จะค่อยๆหายไปครับมาดูต่อที่ภาคใต้นะครับฝนที่กำลังตกมากขึ้นในภาคใต้โดยเฉพาะตอนบนเพชรบุรีและประจวบคีรีขันธ์พรุ่งนี้จะค่อยๆหายไปครับต่ำสุด 21-25 องศาสูงสุด 30-34 องศานะครับนางสาวพรณภาทองเทพศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคเหนือบอกว่าสุดสัปดาห์นี้มีแนวโน้มจะได้เห็นน้ำค้างแข็งหรือเหมยขาบตามดอยทางภาคเหนือได้น้อยลงนะครับแต่จะได้ชมทะเลหมอกแน่นอนนางสาวสุรังคณาจงสวัสดิ์กรมอุตุนิยมวิทยาบอกว่าฝนภาคกลางตอนล่างนั้นจะมีเย็นพรุ่งนี้อีกวันจากนั้นฝนจะหายไปนางสาวชนพิษเงินฉลาดศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งตะวันออกบอกว่าพรุ่งนี้ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยตอนล่างจะมีฝนเพิ่มขึ้นตั้งแต่สุราษฎร์ธานีลงไปจนถึงนราธิวาสนะครับส่วนฝั่งอันดามันระวังฝนที่ระนองถึงสตูลนี่คือสภาพอากาศของคุณผู้ชมในช่วงวันหยุดยาว 3 วันนะครับ ส่วนลักษณะอากาศหลังวันหยุดยาว 3 วันเป็นอย่างไรเราจะมาติดตามกันต่อเลยนะครับ ช่วงนี้อากาศจะทรงๆนะครับภาคเหนืออากาศเย็นต่ำสุด 16 องศายอดดอยหนาวจัดต่ำสุด 6 องศานะครับจับตาวันอาทิตย์นี้มวลเย็นจากจีนและลอกใหม่จะลงมาทั่วไทยจะเย็นลง 1-3 องศาทำให้แม้แต่กรุงเทพต้นสัปดาห์หน้าก็จะมีอากาศเย็นในตอนเช้าแต่อุณหภูมิต่ำสุดยังอยู่ที่ 23 องศาครับสำหรับภาคใต้ช่วงนี้ฝนกระจายนะครับ 40-60% ของพื้นที่คลื่นลมไม่เป็นอุปสรรคในการท่องเที่ยวและการเดินทางทางทะเลนะครับ เรามาตามกันต่อในช่วงข่าววันใหม่เลยนะครับเพราะนี่คือทีวี 360 องศาครับ
สนับ